ค่ะวันนี้เราก็จะมาดูคะแนน o-net กันนะคะนัดกับพี่ลาเต้ไว้ที่ออฟฟิศเด็กดีค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็รอเพื่อนๆทั้ง สี่ คนมาให้ครบดีใจมากได้เจอครบกันทั้ง สี่ คนเลย แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าคะแนน o-net เนี่ยประกาศตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่านี่ยังไม่ได้ดูเลย เพื่อนนี่ก็แบบบางคนก็ดูกันแล้วของเพื่อนในกลุ่มแล้วก็เออตื่นเต้นอ่ะอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงรู้สึกแบบเออน่าจะสนุกดีนะนั่งลุ้นกันสี่คนอะไรอย่างงี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอีกสี่กัปตันจะมาถึงหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องเลยดีกว่า แล้วก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะมีใครมาถึงหรือยัง
แอมมี่ Hi ดูชีวิตเศร้า เป็นไง ชีวิตเหรอ ก็ราบลื่นอย่างเงี้ยกราฟเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า
ราบรื่นเรียกราบรื่น
<laughs>
วันนี้ก็ชิลๆครับมาดูคะแนนฮะเราจะไม่เครียดแล้วนะครับเบื่อที่จะเครียดครับเครียดไปไม่ดีครับเดี๋ยวหน้าแก่
อ้าว อ้าว Hi
อาจารย์
ก็รอดจ้าคิดสั้นอย่างเดียว เฮ้ยทำไมทำไมมาเฟืองเดินเข้ามาแล้วแบบต้องลงมานั่งตรงนี้เลยอ่ะ
ก็หัวใจอยู่นี่ไง
โอ๊ย
เฮ้ยคือแบบทัน
หัวใจของข้า
แบมเราเหลือกันอยู่สองคนอ่ะ
เฮ้ยคือแบบอะไรวะทันเอ้
ไม่ เพื่อนไงเพื่อนไง
ยเอ้ ยเอ้
ทันแบมนี่เพื่อนไง
ยเอ้ยไม่ได้ยินเลย
อะไรนะนี่เพื่อนไง
เอ้ยแล้วตอนตอนสอบ O-NET แกสอบที่ไหนกันบ้างนะ
วิทยา
สอบที่โรงเรียนตัวเองไง
เออฉันสอบโรงเรียนตัวเองเหมือนกัน
สอบเตรียม อืม
เตรียม
แล้วเป็นไงทำได้ปะ
กัน
เออ
อย่าง
ก็
ไม่น่า
ที่ออกไป
ร้อนร้อนหัวเหมือนกันร้อนหัว
ถาม
เออหัวร้อนเลยอย่างที่ออกไปว่ามันสี่พยางค์จริงสารนี้เข้มข้นเข้มข้น
จ้าณจุดนี้ทำได้ไหมจ๊ะ
ทำทำได้ทำได้ปะไม่รู้อ่ะ
มาอย่านะ
อ่ะอย่าอย่าถามตอบถามไปอย่าถามมีคำถามตอบไม่ดี
อย่าอย่าถามต่อ
มั่นใจวิชาอะไรบ้าง
ไทย
อืม
น่าจะไทยดีกว่า
ไทย
ไทยเหมือนกัน
ไทยเท่าไหร่
same ไทยน่าจะอ่ะอ่ะแบบชัวร์ๆเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบ up อ่ะ
อ่ะของทันอ่ะ
ไทยเหมือนกันน่าจะประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
ไทยหกสิบไทยหกสิบ
เออเออ แล้วคือคณะของพวกแกอะอย่างเงี้ยแล้ว O-NET มันใช้เยอะด้วยปะกับคณะ
อยู่สามสิบเปอร์เซ็นต์
คือมี
นี่นี่นี่ของทันอ่ะเยอะ
อ่ะ
เออ
เกิน
ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้แต่คงใช้รอบแอดนี่แหละ
ฟ้องอ่ะ เออ
แสดงว่าคะแนนเยอะ
อะไร
แต่ก็แต่ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ
แน่ๆ
O-NET อะ
ว่าเฟืองทันเห็นในเฟซใจสัมภาษณ์
ทำพูดแบบคิดบวกอะ
เออใช่ใช่เป็นไง
มาที่มอมหิดลใช่ไหมคณะอะไร
คณะศิลปศาสตร์อังกฤษ
อืม
ดีดีเพิ่งรู้คือไปถึงแล้วมีความมั่นใจว่ากูติดกับตรงถามเพื่อนข้างเฮ้ยแกนี่มันเอาเท่าไหร่
ใช่
แล้วคือประมาณสองร้อยกว่ามากันประมาณก็ร้อยกว่ากว่า
อืม อืม
เขาเอาสิบห้า อะไรนะเขาเอาสิบห้า
โอเค
คือร้อยกว่าเอาสิบห้า แล้วสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ
เฮ้ยได
เอ
้
แล้วพูดรัวมากเหมือนพี่กพี่ลูกกอล์ฟคูณสี่อ่ะ
อ
ดูดอกคุณสิ
แบบแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เออ
แบมแล้วแบมแผนเรื่องเรียนเป็นไงบ้าง
ก็ก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็แบบมีหลายทางอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบ
ก็ลองลองไป
แทนอย่างเงี้ย
อ่าอย่าง
เดี๋ยวอันนะ
อย่างเงี้ยอย่าง
เงี้ยอ่า ตอนนี้ก็พิจารณาแล้วแหละว่าเราก็กำลังจะแบบ
move on
move on หรือเปล่าหรือว่าจะยังมั่นคงอยู่แต่ด้วยความที่ดูจากคะแนนแล้วความมั่นคงก็เริ่มจะสั่นคลอ
move on สั่นคลอน
สั่น
นนิดนึง
คิดบวกไม่ได้แล้วใช่
คือก็คิดมาตลอดแหละแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะแบบว่าคิดลบ
อืมแล้วฟ้องคิดเรื่องแอด
ต้องฟ้องเลย
ยังไงบ้าง
ก็
ต่อแอดยังไง
ก็เดี๋ยวลองเอาคะแนนปรึกษาพี่ลาเต้ก่อนแล้ว
ดูคะแนน
อืมอืม
ก็แบบ มันโอเคอันไหนที่ตรงใจเรามากที่สุดก็คงจะแบบ
เออนี่ก็จะปรึกษาเหมือน
เอ็นไว้ก่อน
ใช
กันเผื่อ่เราจะได้แบบหลายๆทางไง
same ไม่แต่ว่าฟองต้องได้กำลังใจมากกว่าพวกเรานะ
ใช่
พอเป็นหมอ
เออฟ้องคืออ่านหนักมากนะคะณจุดนี้
จ้า จ้า
ก็ให้คลายเครียดเยอะๆเนาะ
เอ
ใช่ก็
อ
นี่แหละ
ไปทงไป
เออ
แฮงเอาท์บ่อย
เที่ยว
ไปเที่ยวก็ไปเดินสยามสยามงี้แต่
ได้
เออ
อย่าไปส่องสาว
โอเค เอาเงียบเลย
ขอโทษขอโทษใครเครียดไงดูหนงดูหนังอะไรไป
เกินไปดูนงดูหนังอะไรอย่างเงี้ยไป
โอเค
ชีวิตเรามันแบบ
เที่ยว
ๆพยายามคิดบวกฟ้อง
คิดบวกใช่ไหม
คิดบวกเนี่ย
คิดบวกค่ะ
คิดบวกเหมือนที่ทันคิดเอางี้ถ้าเกิดเขาจะให้แกเป็นกำลังใจเขารู้ว่าแกตั้งใจมากๆจริงจังจริงจังมากๆถ้าถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ
อ่าฮะ เออ เออ อืม
ก็ไม่ต้องพารานอยแล้วก็มาถ่ายวายกับฉันมาเข้าสู่วงการบันเทิง
โอเค เออใช่ไหม
ใช่ไหม
ต้องเป็นดารา
มาสายบันเทิง
ก็ก็ถ้ามันไม่โอเคอ่ะก็พักไปอ่านแล้วก็เข้าสู่สายการบันเทิงมาเป็นเพื่อนกัน
โอเค ได้ได้
เบอร์อาจจะดังก่อนแล้วก็สร้างเพจฟ้องเองอะไรอย่างงี้
จะเป็นฟ้องเอง
บอกเอ
เออฟ้องเอง
ตามไป
ง
อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเครียดเห็นไหม
ของเอง
โอเค
เออไม่ต้องเครียด
ก็อยากให้กำลังใจฟอง ดูเป็นการเป็นงานอีกแล้วอ่ะ
คิดบวกคิดบวกเลยใช่
ให้ฟองคิดบัว
ไม่ไม่ก็ให้ฟองคิดบอกว่าถึงแบบค่ะเอออะไรนะเลือกสี่อันดับอ่ะฟองอาจจะได้คณะที่แบบโดนใจก็ได้โดนใจทั้งแบบเวลาเข้าไปอยู่แล้วเจอกับคนที่แบบโดนใจคณะโดนใจวิชาโดนใจก็ได้กว่าหมอก็ได้อะไรอย่าง
อื ม
โอเค
งี้
เออหรือไม่ก็ถ้ายังไม่ถูกใจก็ให้เวลากับตัวเองใช่ไหมก็สู้
อืม สู้ๆนะแจ๊
โอเค
ๆจะต้องนอนกอดหนังสือกันต่อไป
โอเค
ได้
มาไฟท์รวมกันไป
เออไปลงกันแน่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเฮ้
เห็นว่าเฟิงไปนี่นี่ไปเชียร์
สรุปวันนี้มาทำอะไรเนี่ย
มาดูคะแนน
มาดูได้ดูยัง
ยัง
ยังเลยเลทมาเยอะด้วย
ไปดูกันเลยไหม
เออดูเลยไหม
เออ ไม่ก็รอต้องมีคนสักคนที่เป็นคนนำ
ต้องมีคนพาไปแล้วล่ะ
ไปไปหาพี่ลาเต้กัน
มา
ไป
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญครับ ใครนั่งตรงไหน ใครนั่งตรงไหน ฮะ
ไม่นั่งแล้วจะนั่งข้างเวลา
คือเขาต้องนั่งคู่กันนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะในคู่กันใช่
คู่จิ้นเหรอ
ความ
ค่ะ
โอ
เป็นฟองเฟืองครับ
เฟืองฟ้องค่ะออฟฟิศ
้
เพื่อออฟฟิศก็มา
ออฟฟิศ
ก็วันนี้ที่เรานัดหมายกันมาเพื่อที่จะ มาฉลองนะครับ
ในความล้มเหลว
มาอย่าเพิ่งอย่างนั้นสิอย่าเพิ่งอย่างนั้นสิก็มาฉลอง O-NET ตอนนี้นะครับ แบบ เด็กไทยสามแสนกว่าคนเขารู้กันหมดแล้ว
ค่ะ
มีแค่สี่คนเท่านั้นเรายังไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนอัปเดตหน่อยว่า ตอนนี้สถานภาพ
โสดค่ะ
สถานะเออไม่ใช่
แต่งงานแล้ว
อย่าคิดบวก
อย่าล้างแล้ว สถานะของตัวเองเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากคนที่มีสติที่สุดอ่ะฟ้องครับ
มีสติเอาครับอ๋อเอ่อก็ตอนนี้ก็
เออ อยู่บ้านทำอะไร
อยู่บ้านทำอะไรก็
อืม
ปกติครับปิดเทอมแล้วก็เล่นคอมไป
เล่นคอม
ไปเที่ยวกับเพื่อนฮะ
มีเครียดไหม
เครียดไหมก็ จริงๆ ตอนแรกอะก็เครียดพอเห็นคะแนนอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
พอเห็นคะแนนก็เลย ยิ่งเครียดไปอีก เครียดกว่าตอนแรก
เครียดจนอยู่จุดที่มันไม่เครียดอีกแล้ว
เออ
อ่าก็พอมัน มันทำอะไรไม่ได้แล้วก็รอฟังผลอย่างเดียวแล้วกันแล้วก็แบบมาเตรียมวางแผนกับพี่ลาเต้ดีกว่า
เขาเขาคนจริงมาก
อ่าพระเอก
ได้ดูคลิปตอนเขาลุ้นกสพทไหม
โอ้ my
ดู
เออ
god
ดู
ดูแบบ
เพิ่งดู
อยากจะเข้าไปในจอเลยอ่ะ แล้วก็แบบเขย่าอ่ะ
คือแบบโอ
แบบฟ้องตื่น
้
ต้องตื่น
สติสติ
เออ
ดีละ
feel อันนั้นมันคือ feel ยังไงอ่ะ
เอ่ออยากนอนอ่ะไม่รู้อ่ะ
อยากนอน
ไม่นิ่งมากเลย
คือมันไม่แบบ
อยากนอนอะเต่า
มันไม่ มันไม่อยากร้องไห้ มันไม่อยากแบบ อยากปรึกษาอยากอะไร
ไม่ไม่ มันร้องไห้เสร็จตั้งแต่คะแนนประกาศแล้วคะแนนการสอบมันออก
คะแนนออกแล้วโอ้ยดังนั้นฟองก็คือสนามต่อไปเราก็มีทางเลือก
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันดีกว่าว่าทางเลือกเขาไงมะเฟืองเป็นไงบ้าง
อ่า
gat pat รอบแรกรู้แล้ว
ค่ะ
รับตรงแต่ละที่ก็มีรู้บ้าง แล้วก็อาจจะต้องรออีก ตอนนี้ยังไม่รู้ O-NET คือสถานะตอนนี้ของเราเป็นยังไง
ใช่ใช่
status ล่าสุด
เอาเป็นทางด้านการศึกษาหรือว่าชีวิตส่วนตัวค่ะ
เออ เอาหมดเลย ที่อยากรู้
อ่า
อยู่ว่าอยู่บ้านวันๆทำอะไร
ก็ อยู่บ้านหนูก็หนูก็นอนเช้า แล้วหนูก็ตื่นตื่นเช้าของวันพรุ่งนี้แล้วหนูก็ตื่นมาถ่ายวายแล้วหนูก็เช็คลูกเพจแล้วหนูก็นอน
<laughs> เออ โอ้โห อุ้ยดีอ่ะ
ชีวิตหนูมีแค่นี้แล้วก็ออกไปเรียนพิเศษแล้วก็ไปเที่ยว
ชีวิตดี
นี่เขาว่างแล้วแบมอ่ะ
ก็เหมือนกันค่ะ
อืม
นอนเช้าอ่านหนังส่งหนังสือบ้างอะไรอย่างงี้
อืมทันบัฟเขาหน่อยสิทันก็ไม่ว่างเลยค่ะตอนนี้ตอนนี้
ทันเซเลบเซเลบ
คิดบวกตลอด
คิดบวก
ตลอด
เลย
ตลอดเลยค่ะ
เซเลบคิดบวก
ไม่ด้วยความที่กังวลเนี่ยค่ะเพราะว่าใกล้จะเข้ามหาลัยใช่ไหมก็กังวลว่าแบบเออเดี๋ยวแบบไปอยู่กับเพื่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะแบบมีพัฒนาการ
เธอเลยคิดบวกตลอด อืม
คิดบวกนะ
ทาง ทางภาษาที่ดีกว่าก็เลยไปเรียนภาษาเพิ่ม
อืม โอ้ย
เออ
นี่แหละมันคือชีวิตเด็กม .หก อ่ะก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้ทุกคนคงไม่ว่างแล้วล่ะ เพราะว่าได้รู้ o-net เดี๋ยวสี่กัปตันก็จะมาดูพี่ก็ยังไม่รู้นะว่าคะแนนของพวกคุณเป็นยังไง มีใครอยากจะดูคะแนนก่อนไหม
เอามาเฟือง
ไม่ไม่หนูว่าทัน
เห็นบ่นนี่เมื่อเช้าว่าเอออยากรู้มาก
ไม่ทันคิดบวก
อ่า
เลย
เขามาสายแล้วให้เขาเป็นคนสุดท้ายบ้าง
วันนี้ขอคิดลบหนึ่งวันได้ไหม
ไม่พูดพร่ำทำเพลงตอนนี้พี่เปิดหน้าเว็บให้เลย
โอ้ย
ผู้ใช้และรหัสผ่าน
ชื่อผู้ชายนี่คืออะไรอ่ะ
มอบคอมนี้ ให้มาเฟืองเลยครับ
ชื่อผู้ใช้ก็นี่ปะ
เลขประจำ
ปอป่าจำ
ใช่
อันเนี้ยตื่นเต้นจริง
แอมใจเย็น
ตอนนี้บรรยากาศเริ่มเงียบแล้วนะครับ
ว้าว นี่นี่นี่เนี่ยอันนี้แหละอันนี้แหละ
กดครับมันมาเป็นใบ
โอ้โห
เอาไหม
เฮ้ยจริงจังป่ะ
เอาเหอะพี่หนูคนจริงอยู่แล้ว
เอาไหมจะดูของเพื่อนด้วยไหม
มีน้อยกว่านี้ไหม
เราให้มาเฟืองดูก่อนนะคะ เราให้เฟืองดูก่อนค่ะ
แล้ว คนที่เห็นก่อนมันน่าจะใช่ฉันแล้วแหละ
มาเฟืองพี่เห็นคะแนนแล้วนะ
หนูรู้อยู่แล้วหนูรู้ตั้งแต่หนูออกจากนอกห้องแล้ว ความคาดหวังใน o-net หมดไปตั้งแต่ออกมาจากห้องสอบเพราะว่ามันมีหลาย part มากที่เราทำไม่ได้จนเรารู้ตัวเองว่าคะแนนมันน้อยแน่ๆโอ้โห เลขหน้าก็
เฮ้
โอ้
โอ้
ย
ย
ยดูดีว่ะ
หยีทำมาเป็นแบบโอ้ยรู้รู้ตั้งแต่ออกนอกห้องแล้ว
ไอ้
ไม่ไม่
ทันมาดูคะแนนเขา
โอ้โหมันไม่ขี้เหร่เลยนะเว้ย
มัน
โอ้ยเกินมีนโอ้ยภาษาไทยเทพมากอะ
ฉันน่าจะต่ำอ่ะ
พี่พี่มันเกินไปหนูว่ามันเกิน
ภาษาไทยเทพมาก
คะแนน อันนี้เป็นกลางๆใช่ไหมเฟืองอยู่ตรงนี้ ก็คือนี่คือกลางๆเฟืองอยู่ตรงนี้แต่ว่าเฟืองเกินมินไทยก็ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า อะไรที่เกิน ห้าสิบสำหรับเฟืองใน o-net เฟืองดีใจหมดอะค่ะแล้วก็วิทย์คณิตก็ตามติดกันมาที่ สาม เอ็กซ์ ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลย สาม เอ็กซ์ คือเออก็ สาม เอ็กซ์ จริงๆอะคือออกมาจากห้องสอบแล้วส่วนสังคมอะจริงๆแล้วสังคมอ่านเยอะมากแล้วแบบมันได้น้อยคือเฟลมากคือไม่ถึงห้าสิบอย่างเงี้ยความว่าได้น้อยของเฟืองคือเฟืองอ่านมากจริงๆแล้วเฟืองอยากจะได้ที่มันเยอะกว่านี้พอได้ สี่ เอ็กซ์ ก็มันถึงต้องพูดว่าทำได้น้อยอังกฤษก็ได้น้อยนะคะหกสิบสองอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่อ่านสังคมอังกฤษไทยเพราะว่าสายเราใช้สามตัวนี้ แล้วมันได้น้อยอ่ะ
โอเคไหม
ไม่โอเค
ไม่โอเคเหรอ
ไม่โอเคอ่ะ
เฮ้ยนี่รวมกันก็ร้อยกว่าแล้วนะ
เออจริงเว้ย
เออจริงคิดบวก
เออ <laughs>
เออ
ผมไม่คิดบวก
มะเฟืองตอนนี้ติดรับตรงที่ไหนละบ้าง
หนูยื่นเฉพาะอันที่ว่าหนูคิดว่าน่าจะติด
มีหนึ่งคือ
หนู อ่ามมหิดลค่ะแล้วก็สาขาศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษ
มหิดลสาขา อ
แล้วก็มีมสว
ืม อืม
มสวเป็นมนุษย์ไทยค่ะแล้วก็รอศิลปากรโบราณคดี
อืม อื
แล้วก็มีจุฬาค่ะ
ม
แล้ว
รับตรง
แล้วก็มีลาดกระบัง
อื
โอ้โห
มงั้นเรื่องรับตรงเป็นเรื่องของอนาคตเนาะแต่พี่อุ่นใจว่าอย่างน้อยหนึ่งมะเฟืองคือก้าวไปแล้วแหละพี่ว่ามหิดลก็
ค่ะ
ขนาดนี้ไม่น่าจะ
โอ้พี่เขา speak very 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 fast อะตอนที่
เราต้อง
ไม่ไม่ฟัง
พูดอะ
ตราบใดที่ผลยังไม่ออกเราต้องมีความหวัง
ก็ในช่วงที่หลังจากสอบเสร็จเขาก็มีรับตรงอะไรอย่างนี้ออกมา เฟิงก็ยื่นรับตรงหลากหลายที่ก็มีมหิดล มสว เกษตร ศิลปากร แล้วก็มีจุฬาค่ะ ก็ยื่นคณะของเราเป็นอักษรศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์ผลออกยี่สิบเก้าค่ะ
ก็หลังจากที่สวงสวรรค์เนี่ย ทรงโปรดแค่มะเฟืองคนเดียวดังนั้นอีกสาม
You know
เหรอ
คนพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเว็บต้องล่มแน่เลยพี่ก็เลย standby ครับเอาคอมนี้ออกไปเลยครับ
ปิดเลยไหมคะ
เอาไปเลย
unnecessary สุด
ตอนนี้คะแนนของทุกคนอยู่ตรงนี้แล้ว
ๆโอ้ย อันเนี้ย
อืม
ของจริง
เจ๋งกว่า
อันเนี้ยชัดกว่าอันนี้
อันเนี้ยชัดกว่าอีกอะแล้วภาพนิ่ง อันนี้ยังมีความเบลอของกล้อง
เออนะครับ
ชัดมากค่ะ
อ่ะคนแรก ที่
ต้องดูอย่างเงี้ย
จะให้ดูคะแนน คนนี้ครับ โอเน็ต
อ้าว yeah
คิดบวกคิดบวก
เออทานคิดบวกฮะ
ทันเอาหมดเลยไหมหรือทีละวิชา
โอ้ยเอาหมดเลยคิดบวก
เอาหมดเลย หนึ่ง สอง
ทานคิดบวก
ลุ้นกว่าอีก
เอามาอย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบมาดูด้วยกันหนึ่งสองสาม
โอ้ย
อุ้ยไม่แย่เว้ย
เฮ้ยทำไมเฮ้ยอังกฤษดีอ่ะ
เฮ้ยใช้ได้ โอเค
เฮ้ยเลขดีมาก
เลขดีมาก เลขดีมาก ต้องมีเอฟเฟกต์แบบนี่แน่อย่างเงี้ย เลขดีมากแบบพราวอ่ะ
ออร่าออร่าแบบโอ้
โอ้โห
ยปาปาไปเรียนบัญชีแทนปะเอาเลย
ให้นานุญาต
และวันนี้กัปตันทันของเรามีภารกิจด้วยก็เดี๋ยวจะส่งกัปตันทันไปก่อน
ได้
ก็ขอให้ทันโชคดีเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวไป
ไปส่งกัน
ได้เลยค่ะ
ส่งทันกันดีกว่าอ่านะครับ
ก็วันนี้นะคะติดภารกิจนิดหน่อยค่ะก็เลยต้องรีบปลีกตัวออกมาก่อนนะคะก็เสียดายมากที่แบบไม่ได้ลุ้นคะแนนกับเพื่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามใน อี พี ต่อไปค่ะว่าเอ่อเพื่อนจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อๆไปนะคะบ๊ายบายค่ะ
อ่ะและคนต่อไป ทีเดียวเลยเนาะ
ทีเดียวเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อืม
แบมเกินไปอ่ะ
อังกฤษหกเก้า
โอ้แบม
โอ
โห้แบม
ย เฮ้ยแปลว่านี่เกินคาดเหรอ
แบมได้คะแนนเท่า
ใช่เกินเกินเกินหมดทุกวิชาเลย
หรอ อืม
ภาษาไทยอ่ะก็จริงๆอยากได้มากกว่านี้ แต่ก็คิดว่าที่ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว ไม่ได้คิดว่ามันน้อยไป ภาษาไทยได้ แปดสิบสองจุดห้า อันนี้ก็ใกล้เคียงกับเก้าวิชามากๆ แล้วก็ภาษาอังกฤษได้ หกสิบเก้า ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าก็มากกว่าที่คิดไว้ เพราะจำได้ว่าตอนที่ทำรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย error อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเต็มไปหมดยาก แล้วก็ไม่ค่อยเตรียมตัวมาแน่นด้วย นอกนั้นก็จะเป็นแบบสังคม สี่สิบ up คณิต สี่สิบ วิทย์ สามสิบ กว่าอะไรเงี้ยก็ตามสไตล์สายศิลป์จ้า เพราะว่าจำได้ว่า o-net ไม่ค่อยไม่ค่อยอ่านลึกมากก็เลยแบบช็อก เออ ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าก็โอเคแล้ว
เพื่อไม่ให้เสียเวลาของคนนี้ครับ หนึ่ง ของคนนี้ครับ อืม
อะไรครับ
ไปแล้วนะหนึ่งสอง
โอเคเลยพี่สู้เขา
มาเฟืองกับแบมจ้องไว้นะ หนึ่งสองสาม
ไอ
อ
เอ้
โอ้โห
ย
โอ้โหเนี่ยไปอยู่ด้วยกันสอง
จริงๆจริงของนาง
นี่วิวิชาคณิตเขาไอ้นั่นเลยนะ
คน เอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องเอา
เอาเรื่องเขาเอาเรื่องจริง
โอ้โห
เรื่อง
โหแต่สิ่งนี้แทบ bye bye เลยอ่ะ
วินาทีที่พี่ลาเต้เปิดออกมาปุ๊บ ไม่ค่อยแปลกใจก็โอเคก็คือคิดไว้แล้วว่าได้ประมาณนี้ ครับก็ยัง ไม่ไม่ฟ้องว่า ฟ้องไม่เฟลไม่ไม่ไม่รู้อะก็คือความรู้สึกก็โอเคไม่ไม่ได้แย่อะไรครับสำหรับวิชาที่คิดว่ามั่นใจมากที่สุดก็เป็นวิชาคณิตครับ ได้หกสิบครับถามว่าพอใจไหมจริงๆแล้วรู้สึกว่าอยากได้เยอะกว่านี้เพราะว่ารู้สึกว่า o-net กับเก้าสามัญน่ะคือ o-net อะง่ายกว่าแต่พอเข้าไปทำจริงๆรู้สึกว่าแบบ ทำไมเราติดจังเลยกับ o-net ของวิชาคณิตเนี่ยออกมาก็ยังแบบรู้สึกไม่ค่อย พอใจแบบอยากทำได้มากกว่านี้สังคมได้ห้าสิบสองก็ ในห้องรู้สึกว่าทำได้รู้สึกว่าแบบค่อนข้างมั่นใจแต่พอออกมาก็แบบมีเขวบ้างแต่พอคะแนนออกมาจริงก็โอเคครับพอใจกับสังคมภาษาไทยได้ห้าสิบบวก วิทย์ได้สี่สิบบวกแล้วก็ภาษาอังกฤษได้สามสิบบวกครับในห้องสอบอะทำภาษาไทยได้มากที่สุดเกินมีนไหมเกินมีนแต่ว่า ก็ อยากได้กว่านี้แต่ก็แบบไม่มายได้เท่านี้ก็โอเคครับ
ยังไง
ก็รอแอด
เปิดออกมาแบบนี้
อ๋อ
เอาไงต่อ
ก็เดี๋ยวรอยื่นแอดฮะ
รอยื่น
ๆ
อื
แอด
อืมทีมแอด
มทีมแอดค่ะ
มีคณะในในดวงใจหรือยังอ่ะ
มีแล้ว
อืม
อยากเข้าเกี่ยวกับบัญชี
อ่า
เฮ้ย
บริหารอะไรเงี้ย
มาได้ไงอ่ะ
รับมอบค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาได้ไงจากแพทย์ได้นะ
ใช่คือก็ถ้าเกิดลองจากแพทย์อะไรเงี้ยที่แบบชอบแล้วก็อยากลองเรียนดูก็คงจะเป็นเกี่ยวกับตัวเลขบัญชีอะไรเงี้ยครับ
เออ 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 อืม
แต่ฟองเก่งเลขอ่ะ
อืม
เราฟ้องเก่งเลข
ฟองได้
อืม
ดูคะแนนฟ้องดิ
ของมะเฟืองกับของฟองเนี่ยถ้าพี่ดูคะแนนมะเฟืองนะ ถ้า gat pat รอบสองยังไม่ออกเอาแค่รอบนี้ก่อนนะ พี่ว่ารอบแอดอักษรจุฬาน้อยมาก
อุ้ยพี่พี่พูดว่าไม่มีง่ายกว่า
เฮ้ย
หนูว่าเจ็บน้อยกว่า
พี่ว่าอักษรจุฬาทำไมพี่ถึงพูดไม่มีมันมีเหตุผลนะ
เผื่อมันมีเหวี่ยง
พี่ว่าไม่ใช่คือปีเนี้ยพี่รู้สึกว่าเทรนด์มันเปลี่ยนมาก
มันไม่มี
แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นกับจุฬานะ
อือฮะ
เช่น
อืม
แปดพัน ติด
ฮะติดอะไรอะพี่
เอ่อคณะรัฐศาสตร์
แปดพันเลยเหรอ
ใช่ จริง
เหรอ
ปีที่แล้วคณะวิศวะคอมของจุฬารอบรับตรงนะ ไม่มีใครติดเลย
อ๋อคือแกสูงมาก
ใช่ อันนั้นเป็นของนิเทศที่แบบไม่มีใครติดเลย
อ๋ออ๋อ
ของวิศวะคอมมีจุฬาปีหนึ่งที่แบบไม่มีคนกล้าเลือก ไม่มีคนกล้าเลือก
อ๋อ
จนแบบว่าคนที่เข้าไปติดทุกคน
อ๋อ
แต่พี่ลึกๆพี่คิดนะว่าเรื่องการคะแนนวงคะแนนเหวี่ยงอ่ะมันไม่ค่อยเกิดขึ้นกับจุฬาที่เป็นคณะ top top อย่างอักษร
อืม อือฮึอือฮึ
อืม
ส่วนหนึ่งพี่คิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอักษรแต่ ถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นมันก็มีโอกาส เพราะว่าคณะที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างรัฐประศาสนศาสตร์อย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออเป็นไปได้ไง
เอาแต่แปดพัน
นิติจุฬา เจ็ดพัน
อืม
ในรอบรับตรง พี่ว่ามะเฟืองเรื่องคะแนนนี่เขาเขาเรียกอะไรนะพี่พี่ไม่ได้ซีเรียสกับเขาเรื่องเรื่องคะแนนเลยนะ เพราะว่าถามเขาแล้วเขาแบบติดรับตรง ตอนนี้เขามีรับตรงสองที่ที่กำลังลุ้นอยู่ก็คือ เอ่อศิลปศาสตร์เอกอิงมมหิดลกับมนุษยศาสตร์เอกภาษาไทยมสว ถ้าสมมุติว่า ได้แอดจริงๆ อันดับหนึ่งอักษรจุฬาสองสามสี่อะคิดไว้ยัง
คิดไว้แล้วค่ะ
อืมมีอะไรบ้าง
ก็สองก็ศิลปศาสตร์มหิดล
อืมเอกอิง
เอกอิงค่ะแล้วก็สามก็มนุษย์อิงมสวค่ะ
อ่าสาม อืมสี่
แล้วก็ศิลปศาสตร์เอ่อศิลปากรค่ะ
ศิลปศาสตร์เอ้ยอักษรศิลปากร
อักษรสอนศาสตร์หนูพูดผิด ค่ะอักษรศิลปากร
อืมเฮ้ยเรียงแปลกๆป่ะ
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนศิลป์เอออักษรศิลปากรมันจะดู มันจะยิ่งติดลบกว่าสองกับสามที่เราเลือกป่ะอันดับสองอันดับสาม
หนูไม่รู้ว่าหนูเลือกเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ
อืมเลือกแบบนี้ไม่ดีนะเลือกแบบนี้ไม่ดีเวลาเราเลือกเราต้องดูคะแนนลบด้วยใช่
แม่หนูยังไม่ได้ไปดูในเล่มสีม่วงๆเลยอะว่ามันคะแนนเป็นยังไงบ้าง
อามาที่ฟองบ้างพี่ว่าฟองอ่ะอยากเป็นหมอ
อือฮึ
อืม
มองตาก็รู้
ใช่
อยากเป็นหมอ
มันเป็นฟองมากกว่า
และใช่เพราะไหนๆฟ้องมาเป็นหนึ่งในสี่กัปตันคือหน้าที่ของพวกพี่คือต้องดูน้องให้เข้ามหาวิทยาลัยฟ้องเดี๋ยวเราเจอกันรอบแอดส่วนมะเฟืองอวยพรให้ได้มหิดลนะครับก็ถือว่าอนาคตสดใสเนาะสามคนส่วนฟ้องก็ไม่ได้ดับวูบ
ครับผม อ่า
จริง
ดับวูบไม่ดับวูบไม่ดับวูบ
ก็ไม่ได้ดับวูบจริง
กำลังกำลัง
โนโนโน
ๆแต่อยากให้ฟองเข้าใจว่านี่คือ admission
ครับ
นี่คือการสอบมันไม่ใช่เป็นฟองคนเดียวที่เจอแบบนี้พี่ลูกพับ ทุกอย่างผ่านหมดยกเว้นแค่เจ็ดวิชาสามัญห่างแค่แปดคะแนน เพราะทุกอย่างผ่านหมดพี่เบลตายตั้งแต่กสพทตรงที่ไม่ผ่านเกณฑ์ของฟ้องอะเดินมาไกลกว่าพี่เขานะ
เศร้าเลย
ครับ
ดังนั้นก็
จงโค
สู้
สู้ๆนะครับก็สี่อันดับในเมื่อมาเป็น น้องๆในโครงการเดี๋ยวพวกพี่ดูแลเองนะครับก็เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนโชคดี มาเฟืองกับแบมก็ต้องให้กำลังใจฟองด้วยเราจะต้องติดไปด้วยกันแน่นอนติดก่อนก็
ค่ะ
ใจชื้นให้กำลังใจเพื่อนติดช้า
ๆติดช้าก็ติดชัวร์
เอ
เออ
เอา
อ
ช้าช้าได้ช้าได้
ล่ะทุกคนสู้ๆนะครับขอให้ทุกคนโชคดีอ่าแล้วเราเจอกันใหม่นะ
ค่ะ ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่
ค่ะพี่
ครับ
ะ
พี่ว่าเด็ก Admission เป็นแบบนี้ทุกปีนะ คนที่ติดรับตรงไปแล้วพี่ลาเต้ก็อยากให้น้องๆไปทบทวนเนาะคณะที่ตัวเองติดไปเนี่ยมันใช่หรือเปล่า ขณะเดียวกันคนที่ยังไม่ติด ก็ไม่ต้องท้อใจหรืออะไรจะหรือแบบว่าเสียใจอะไรไปนะครับ ช่วงเวลาที่เราไม่ติดเนี่ยเอาเวลานั้นมาทบทวนกับตัวเองว่า คณะเนี่ยมันใช่สำหรับเราจริงหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ลุยเลย ก็น้องๆครับรอบ Admission เป็นแบบนี้ทุกปีครับ หลายคนอาจจะบอกว่าโหพี่ Admission มันมันรอนานมันเหนื่อย ปีก่อนๆก็เป็นแบบนี้ครับ กว่าจะผ่านรอบ ad ไปได้คือ สาหัสกันทุกคนแต่ ให้ฟังคำพี่ครับ ตราบใดที่ผลยังไม่ออก มันต้องมีความหวัง นะครับ ต่อให้มหาวิทยาลัยนั้นเราไม่คิดว่ามันจะติด เราก็ต้องหวังครับ ยังไม่มีคณะไหนปฏิเสธน้องเลยครับ ตอนนี้น้องทุกคนมีสิทธิ์ในการยื่นคะแนน อยู่ที่ว่าน้องจะยื่นให้มันสุดทางจริง ๆ หรือเปล่า และ Admission เลือกได้ สี่ อันดับ เราบริหารให้ดีครับ อันดับไหนความฝัน อันดับไหนความจริง หรืออันดับไหนความปลอดภัย ความเสี่ยง บริหารให้ดี สี่ อันดับ ถ้าบริหารให้ดีพี่เชื่อว่ามันติดแน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันประกาศผล Admission พวกพี่เว็บเด็กดีก็ไม่ไปไหนก็จะอยู่ส่งน้องๆเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ทุกคน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสู้ๆครับ
วันนี้พี่ต้อมนะครับก็อยากจะมาแนะนำแล้วก็แนะแนวน้องๆเกี่ยวกับแนวโน้มในส่วนของคะแนนตัวข้อสอบ pat หนึ่งในช่วงระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา แนวโน้มเนี่ยถ้าดูจากค่าเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ยมันจะค่อนข้างลดลง อย่างส่วนในส่วนของปี ห้าเจ็ดเนี่ยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบห้า จากเต็ม สามร้อย นะแต่พอในส่วนของปี ห้าแปดเนี่ยค่าเฉลี่ยมันลดลงจาก ห้าสิบเจ็ด เหลือประมาณ ห้าสิบเอ็ด คะแนน ซึ่งสังเกตว่าค่าเฉลี่ยคะแนนสอบของ pat หนึ่งเนี่ยมันลดลงในส่วนของคะแนนที่มันลดลงเนี่ยมันเพราะอะไร เมื่อก่อนอาจจะมีแค่ประมาณแค่สอง step แล้วจะจบ แต่ข้อสอบในในส่วนของข้อสอบ pat หนึ่งปัจจุบันเนี่ยมันจะซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็มีการเชื่อมโยงความรู้ในแต่ละเนื้อหามากขึ้น เช่นสมมุติว่าเอาความรู้ในส่วนของเลขาคณิตวิเคราะห์ไปใช้ในส่วนของแคลคูลัสบ้าง หรือเอาความความรู้ในส่วนของฟังก์ชันไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของลำดับอนุกรมบ้าง ซึ่งลักษณะของข้อสอบ pat หนึ่งจะค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็มีเงื่อนไขที่มากขึ้นพอสมควรเหมือนกัน มันเลยทำให้แนวโน้มของข้อสอบเนี่ยจะค่อนข้างยากขึ้น ส่งผลให้คะแนนเฉลี่ยของ สอง ปีล่าสุดที่ผ่านเนี่ยค่อนข้างที่จะลดลง โดยเฉลี่ยแล้วทั้งประเทศที่สอบในส่วนของข้อสอบ pat หนึ่งนะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้คะแนนไม่ถึง หกสิบ คะแนน หกสิบ คะแนนจาก สามร้อย นะเพราะฉะนั้นแสดงว่าไม่เข้าใจในส่วนของเนื้อหาของมัน ไม่สามารถเชื่อมโยงในส่วนของเนื้อหาในแต่ละบทได้ ไม่สามารถเขาเรียกแก้ไขปัญหาในส่วนของข้อสอบณปัจจุบันได้ แต่ถ้าเข้าใจในส่วนเนื้อหาจริงๆ แล้วสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างบทต่างๆ ได้ อย่างที่ก่อนหน้านี้พี่เคยได้ ให้ข้อมูลทางพี่เด็กดีไปว่าเออในส่วนของ pat หนึ่งเนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรที่เชื่อมโยงกับตัวไหนบ้างเนี้ยเราลองไปย้อนดูในส่วนของเก่าตรงนั้นแหละเราจะพบว่าจริงๆเนื้อหาทุกตัวที่มันสอดคล้องต่อเนื่องกันเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันหมดแล้วมันบางทีมันจะมาขมวดปมกันอยู่ในข้อข้อเดียวซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดเราแกะปมตรงนี้ได้เนี่ยข้อสอบ pat หนึ่งพี่ว่าเราทำได้สบายๆไม่ยากถามว่า pat หนึ่งเนี่ยมีความจำเป็นในการสอบในวิชาคณะไหนบ้างมันมีความจำเป็นในตรงเนี้ยขนาดไหนทีนี้พี่พี่อาจจะไม่ได้พูดในส่วนของ pat หนึ่งอย่างเดียวพี่พูดในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ละกันเราจะสอบทั้งหมดสามฉบับก็คือมีตัว pat หนึ่งคณิตในเก้าวิชาสามัญแล้วก็ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ o-net ทุกคณะล้วนแล้วแต่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ทั้งสิ้นใช้ในหลายคณะมากทั้งในส่วนของสายวิทย์และสายศิลป์พี่อาจจะยกตัวอย่างสัก สามสี่ คณะคร่าวๆคณะของกลุ่มกสพทคุณหมอทันตะแน่นอนก็คือหนึ่งก็ต้องใช้คะแนนของความถนัดแพทย์สองก็คือต้องใช้ในส่วนของคะแนนวิชาสามัญทุกวิชาซึ่งจะต้องมีเกณฑ์ขั้นต่ำด้วยเพราะฉะนั้นแสดงว่าในนี้ก็จะมีในส่วนของคณิตศาสตร์ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มวิศวะมันต้องขึ้นอยู่กับว่าสอบตรงหรือว่าแอดมิชชั่นบางคณะเนี่ยสอบตรงก็จะใช้ทั้ง gat pat หนึ่งแล้วก็ pat สามบางคณะก็ใช้ gat pat หนึ่ง pat สอง pat สามหมดเลยเพราะฉะนั้นแสดงว่าวิศวะก็จำเป็นจะต้องใช้ pat หนึ่งเหมือนกันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือแน่นอนกลุ่มนี้ต้องใช้แน่นอนคือกลุ่มคณะบัญชีบัญชีเศรษฐศาสตร์หลักๆตรงเนี้ยก็แน่นอนก็คือจะใช้ gat กับ pat หนึ่งในส่วนของไม่ว่าจะเป็นคณะสายวิทย์หรือสายศิลป์เนี่ยอยากจะบอกว่าณตอนนี้จะใช้คะแนนสอบ pat หนึ่งค่อนข้างเยอะแล้วแนวโน้มปัจจุบันนะในส่วนของคณะต่างๆเนี่ยจะแนวโน้มจะมีการใช้ในส่วนของ pat หนึ่งมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินพอสมควรเพราะว่าอย่างที่พี่เคยบอกน้องๆว่าในการสอบแอดมิชชั่นเนี่ยส่วนใหญ่คะแนนเนี่ยมันจะตัดกันอยู่สองวิชานะคือวิชา gat กับ pat หนึ่งณปัจจุบันเนี่ยคะแนนเฉลี่ยเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งประเทศเนี่ยได้คะแนนไม่ถึงหกสิบคะแนนถ้าเกิดเราขยันสักนิดหนึ่งเราตั้งใจสักนิดหนึ่งค่อยๆเก็บทีละนิดทีละนิดนะเวลาอ่านตั้งใจทำความเข้าใจให้ดีทำโจทย์ย้อนหลังข้อสอบ pat หนึ่งสักหกฉบับก็พอ หกฉบับหรือสามปีย้อนหลังเพราะหลังจากนั้นนะข้อสอบมันจะเริ่มห่างจากแนวปัจจุบันเข้าไปแล้วพี่คิดว่าถ้าเกิดเราตั้งใจทำเต็มที่เนี่ยโอกาสที่เราจะได้คะแนน pat หนึ่งสูงๆเนี่ยได้แน่นอนโอกาสที่เราจะเลือกคณะต่างๆเราก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ขอร้องนะพี่ตั้งใจเอาใจช่วยขอร้องทำให้เต็มที่อย่าท้อ